วันนี้ก็ บ้านประกวาดทองกวาวนะครับผมจ่าเอกกรวิชิตทานพิทักษ์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านประกวาดทองกวาวหมู่ที่25ก็จะมาแนะนำนะครับบ้านต้นแบบนะครับในการคัดแยกขยะจากต้นทางนะครับก็บ้าน แม่กิมชมพูนะครับบ้านเลขที่172หมู่25นะครับ ว่า เป็นเนี่ยจะใดนะครับในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ มันมีการคัดแยกขยะจะใดนะครับ
คน
ครับ แล้วเป็นพวกเศษอาหารนะครับที่เหลือกินแล้ว นักกิมมียะจะใดครับในการคัดแยก
คัดแยกกันนะกิมก็จะเอาไปเป็นข้าวเป็นอย่างนี้เอาไปให้ไก่เนาะแล้วเป็นน้ำแกงเป็นอย่างนี้ก็เอาไปใส่ถัง
แล้วหมูขยะอันตรายนะครับ
ขยะอันตรายนะกิมเป็นหลอดไฟเนาะ หลอดไฟแล้วก็ถ่านไฟฉาย แล้วก็ กระป๋องยายุงอย่างนี้นะเอาไปไว้ที่อาคารอเนกประสงค์รถอบต.เปิ้นมาเอาไปแหมต่อ
ครับแล้วก็ขยะทั่วไปนะครับ ในครัวเรือนของนายกิมเนี่ยจะแยกจะใดครับ พวกถุงพลาสติก
อ๋อพลาสติกนี่แหละนะ ป้ากิมกะล้างแล้วก็เอา ตากให้มันแห้งก็เอาใส่ถุง แล้วก็เอาไปไว้อาคารแล้วก็หมู่ป้าหลวงหมู่ผู้ช่วยเขาเปิ้นก็เอาไปอัด
แล้วเป็นก้อน
เป็นก้อนเอาไปขายเนี่ยกะ
นี่ก็เป็นการจัดการขยะทั่วไปนะครับในบ้านประกอบของกว้างของเขา
นั่น เจ้า
นะครับ
สวัสดีครับป้ากิมโอ้สบายดีเนาะ
เจ้าสวัสดีเจ้านายกสบายดีเจ้า
จำได้กันนี่ใครนี่
นายกเจ้า
อ่านจำได้แล้ว เป็นได้ฟังว่านี่
ฮะ
นโยบายเก่าๆของอบตยังยะอยู่เนาะ
ย่าอยู่เจ้าเหมือนเดิม
การคัดแยกขยะ
ย่าเหมือนเดิมเจ้า
แยกอย่างปลาล่ำมาเดี๋ยวนี้
แยกหลายอย่างเจ้าสามสี่อย่าง
ครับพอแล้วพอแล้วมีแต่เนี่ยอย่างนี้
นี่เจ้า นี่ขวดเนาะ
ขวดเนาะ
เจ้าอันนี้ของ
พลาสติก
พลาสติกเอาไว้ขายขายได้เจ้า
อันนี้ขายได้เนาะ อันนี้เอาไปใจซ้ำได้หนานี่นะ
เจ้า
ต้องแยกนอนนี่เป็นแก้วเนาะมันจะแตกเด้อต้องพอดีๆนะ
เจ้า อันนั้นเล็ก
เอานี่เล็กโทษนี่มีราคานะป้ากิม
เจ้า เจ้าอันนี้ถุงนี่ก็ไปกินกับซักเนาะ
นี่
เจ้าซักแล้วก็เอามาแห้งแล้วก็เอามาใส่ถุงเอาไปไว้อาคาร
เอาไปรวบรวมไว้ให้ปหลวงแหละ
เจ้ารวบรวมไว้ให้ปหลวงเอาไปอัดแน่
ดีแล้วดีแล้วนี่สะอาดตอนนี้เนาะ
เจ้า เจ้าอันนี้สะอาดล้างแล้วเจ้า
ล้างแล้วหมดเนาะ นั่น
นะ
เอาท่าเฮ้ย
อันนี้ขยะ ขยะเปียก แล้วกิมก็เอาไปใส่เสวียน
นี่เป็นปุ๋ยเลยนะป้ากิมเนาะ
เนี่ย เจ้าเจ้าเป็นปุ๋ย
ที่ขยะบ้านเฮาป้อมมีให้อบตไปดิเนาะหมดเรื่องนี่ได้ แล้วถ้าเป็นน้ำแกงแล้วเอาไปไว้ตรงไหน
เป็นน้ำแกงเอาไปใส่ถัง แล้วก็ถ้าเป็นข้าวเป็นอย่างป้ากิมเจ้าถังกินโคนเจ้า
ทางจีนโคนนั่นแหละทางจีนโคนเนาะ มีอยู่เนาะ
มีอยู่เจ้าเดี๋ยวปลาไปพอเจ้า
เดี๋ยวปลาไปพอเด้อถ้ามีโดนปั๊บแน่ๆเลย
แล้วก็ นี่แล้วก็อันถ้าเป็นข้าวเป็นอย่างนี้ป้ากิมก็เอาไปให้ไก่
โอ
อ๋อ
้ ดีดีดี
ถ้า
หน้ากาก
ปิดจมูกหน้ากากเจ้าหน้ากากอนามัย
อนามัย แล้วขวดนี่เขาใจประโยชน์เนาะเอาใส่นี่ปิดแต่
เจ้า
บ่ให้มันแพร่เชื้อเนาะถ้าสมมติมีเชื้อไอ้เนาะ
เจ้า
เก็บแล้วถ้ามันเต็มแล้วเมื่อกี้ไปไว้ไหน
เอาไปไว้อาคารเจ้า
อ๋อไว้อาคารอเนกประสงค์
เจ้าอาคารอเนกประสงค์
คนหลวงมันจะดูแลให้เนาะถ้าเต็มถ้ามีนักมันก็คืออบตไปเก็บนี่แต่ไปทำลายเนาะ
เจ้า
นั่นโอ้เข้าถ่ายเป็นตัวอย่างจะดีเนอะเมื่อกี้นะ
เจ้า
ไปพอถังกินคน
ไปพอถังกินคนเนาะ
ยุงมีเนาะยุงวางไข่นี่มีเนาะเก็บหมดเนาะ
เก็บหมดอะเจ้า
อ๋อสมอมาตลอด
อสมมาตลอด
อาทิตย์ละวันได้ทุกวันเสาร์เนาะ
ทุกวันเสาร์เจ้า
เออนั่นดีแล้วดีแล้วบ้านเฮามีใครเล่นออกเลยนะเนาะ
เจ้า
ช่วยกันดูแลมีเงินวางไข่
อันนี้นี่กินอันนี้
อ๋อนี่ก็นี่
เจ้านี่ถังนี่
นี่ถังนี่เอ้า
เออ
มีอาหารแต่ละเนี่ย
มีอาหารตัวเองแต่
เข้าท่าเข้าท่าอีกกันเนาะ
เจ้า
เปิงอะบ้านเป็นได้บ้านต้นแบบบ้านตัวอย่าง
เจ้า
นะครับรางวัลบ่มีตีไว้นี่เนาะ
<laughs>
เออนี่อย่างเดียวกับมดเนาะเมื่อกี้เนาะ
เจ้าอย่างเดียวกันหมดอะ
เออ
พี่น้องๆเหมือนกันเนี่ย
เออเป็นตัวอย่างให้เปิ่น
ตัวอย่างให้เปิ้น
อันใดบ้านไผ่ตีปัญญาเขา
แม่นเขา
แนะนำ
แนะนำแนะนำเนี่ย
ครับ
เนี่ยอย่างนี้
อันอย่างอีเนี่ยเป็นตัวอย่าง
เจ้า
อันใดที่มันมาเปาะกันได้ก็มาเปาะกันมารวมกัน ดีละ จะได้เอาเป็นตัวอย่างกันเดี๋ยวถ้าเปิ่นมาดูงานมาอย่างก็คือเป็นบ้านดูตัวอย่างนะ
เจ้าเจ้า
เป็นแหล่ง ศึกษาดูงานเนาะเป็นศูนย์เรียนรู้
เจ้า
ถ้าเปิ่นจะมาดูงานหมู่ที่25ปหลวงก็จะปามานี่นะ
เจ้า
ปาให้เปิ่นมาพอเป็นบ้านต้นแบบบ้านตัวอย่างเนาะ
เจ้า
ดีละช่วยกันประหยัดช่วยกันประหยัดงบประมาณอบตก็จะได้เหลืองบประมาณเอาไปเนี่ยอย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์นักกว่ามาเนี่ยกับขยะเนาะ
เจ้า
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ